เหรียญ5บาท ปีพ.ศ. 2543 มีราคาหรือไม่มีราคา ถ้ามีราคาเป็นแบบไหน แล้วเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาให้คำตอบและให้ความรู้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอมาพูดถึงเรื่องเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2543 นะครับว่าแบบไหนที่มีราคาแบบไหนที่ไม่มีราคาแบบไหนที่นักสะสมเขาตามหาและซื้อขายกันจริงๆและแบบไหนที่ไม่ได้ตามหากันจริงๆนะครับซึ่งเหรียญ5บาทปี43เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ช่วงนี้เริ่มมีการมาซื้อขายกันแล้วนะครับแต่ว่าเป็นแบบไหนล่ะเป็นแบบที่เรามีหรือเปล่านะก็เดี๋ยวไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารวงการนักสะสมหรือวงการเหรียญเนี่ยก็ติดตามมาทางช่องเมตตามหามงคลนะครับทางช่องเราจะพยายามอัปเดตข่าวสารวงการเหรียญทุกวันนะครับ สำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2543 เนี่ยเป็นเหรียญ5บาทคิวโปรนิกเกิลสอดไส้ทองแดงขนาด 24 มิลลิเมตรครับจำนวนการผลิตสูงถึง 146,920,000 เหรียญนะครับดังนั้นเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2543 แบบนี้ถ้าเป็นเหรียญที่สภาพผ่านการใช้งานหรือว่าใช้งานมาแล้วนะครับยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับแต่สำหรับ สภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยตอนนี้เริ่มมีนักสะสมบางท่านเริ่มมีนักสะสมบางคนบางกลุ่มเริ่มตามหาแล้วนะครับแต่ราคาเนี่ยราคาที่เขาซื้อขายกันเนี่ยก็จะอยู่ที่100เหรียญถุง100เหรียญถุงเป็นยังไง100เหรียญถุงก็คือสมมุติคุณไปแลกมาจากกองกษาปณ์อย่างเงี้ยกองกษาปณ์จะให้เหรียญคุณมา100เหรียญใส่ใน1ถุงนะครับนั่นคือเขาเรียกว่า100เหรียญถุงสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานของเหรียญ5ปี43 100เหรียญถุงเนี่ย มีราคาสูงถึง 3,000 ถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ5บาทปี 2543 100เหรียญถุงนะครับ100เหรียญถุงคืออะไร ฟังอีกครั้งนะครับ100เหรียญถุงคือ100เหรียญที่เราไปแลกมาจากกองกษาปณ์นะครับแล้วกองกษาปณ์เขาใส่ถุงมาให้เราในสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานไม่ใช่เราไปรวบรวมมาเอง100เหรียญไม่ใช่นะครับไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญ5บาทปี43ที่มีราคาเนี่ยก็คือเหรียญ5บาทปี43สภาพไม่ผ่านการใช้งาน100เหรียญถุงหรือที่เขาเรียกกันว่าเหรียญถุงปี2543นั่นเองครับสำหรับเหรียญถุงปี2543เนี่ย มีราคาซื้อขายแล้วนะครับในยุคนี้นะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องหรือปู่ย่าตายายของใครแลกเก็บไว้ช่วงนี้มีราคารับซื้อในกลุ่มหรือในวงการนักสะสมแล้วนะครับสำหรับเหรียญ5บาทปี 2543 100 เหรียญถุงมีราคารับซื้อกันแล้วนะครับ ราคารับซื้อช่วงนี้ก็อยู่ที่ 3,000 บาทถึง 5,000 บาทนะครับก็อยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละฝ่ายและก็การตกลงกันนะครับ สำหรับเหรียญ5บาทปี 2543 เนี่ยอาจจะเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตเยอะมีจำนวนการผลิตที่สูงนะครับดังนั้นสภาพที่ผ่านการใช้งานเนี่ยนักสะสมเขายังสามารถหากันได้เองอยู่นะครับดังนั้นเหรียญ5บาทปี 2543 สภาพผ่านการใช้งานเนี่ยนักสะสมเขายังไม่สนใจกันมากเพราะว่าเขายังสามารถตามหาได้ด้วยตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นจากเงินทอนร้านอาหารจากเงินทอนวินมอไซค์นั่งรถลงเรือกินกาแฟอะไรต่างๆพวกนี้เหรียญ5บาทปี 43 สภาพผ่านการใช้งานยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับ แต่ถ้าเหรียญ5บาทปี 2543 เป็นเหรียญถุงแบบ100เหรียญนะครับที่เหรียญถุงที่มาจากกองกษาปณ์นะครับไม่ใช่เราไปรวบรวมมาเอง100เหรียญอันนี้ไม่ใช่นะครับคนละแบบกันนะครับ100เหรียญถุงเนี่ยก็จะมีราคาช่วงนี้อยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทหลายคนก็จะบอกว่าพี่ถูกไปเปล่าพี่ทำไมถูกจังอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าถ้าคุณอยากได้แพงเนี่ย คุณต้องขายในช่วงก่อนหน้านี้ไม่ใช่ช่วงนี้นะครับช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าราคาถึง 5,000 ถึง 6,000 บาทช่วงนี้นะครับคือช่วงก่อนหน้านี้โดยเฉพาะช่วงปลายปี 2019 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหรียญยังราคาไม่ลงนะครับแต่พอมาช่วงนี้มันเป็นวิกฤตการณ์โรคระบาดนะครับแล้วก็ราคาเหรียญก็ลงนะนักสะสมบางท่านก็ไม่อยากใช้เงินมากนะครับช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ เรียกได้ว่า ราคาเหรียญยังไม่สูงเกินไปนะครับอย่างที่เขาบอกครับถ้าคุณอยากได้เงินหลักหมื่นหลักแสน คุณต้องเอาของหลักหมื่นหลักแสนมาแลกครับไม่ใช่คุณพยายามจะบีบบังคับให้คนอื่นซื้อของ ราคาไม่แพงของคุณหรือว่าคุณคิดไปเองเพราะว่าอันนี้ผมพูดตรงๆนะบางคนอาจจะรู้สึกไม่ชอบผมอาจจะรู้สึกผมพูดแรงเกินไปผมพูด อะไรที่มันแบบไม่ถูกใจคุณก็ขออภัยนะครับแต่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องในวงการนักสะสมที่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนในวงการนักสะสมสอนผมมานะครับเขาพูดคำนี้เลยว่าถ้าคุณอยากได้เงินหมื่นเงินแสนคุณต้องเอาของหลักหมื่นหลักแสนมาแลกนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณคิดไปเองว่าของที่คุณมีหลักหมื่นหลักแสนแล้วไปหลอกขายเขาอันนี้คือเรียกว่าหลอกลวงครับไม่ใช่นะครับถ้าคุณอยากได้เงินหลักหมื่นหลักแสนคุณต้องเอาของที่มีมูลค่าหลักหมื่นหลักแสนไปแลกครับ ก็อย่างที่บอกครับบางคนไม่เคยสอนคุณผมเชื่อว่าหลายช่องไม่สอนคุณเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะเขากลัวความนิยมตกเพราะไม่มีใครพูดกันตรงๆครับเรื่องพวกนี้เขาสอนกันหลังไมค์เรื่องพวกนี้เขาสอนกันแบบลับๆเรื่องพวกนี้เขาสอนกันแบบกระซิบกัน 2-3 คนนะครับถ้าอยากได้ของหลักหมื่นหลักแสนช่วยเอาของหลักหมื่นหลักแสนมาแลกด้วยอันนี้เป็นคำพูดที่พี่ๆนักสะสมพูดกับผมแบบตรงๆนะครับไม่ใช่ว่า ผมพูดขึ้นมาเองไม่ใช่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับบางคนบอกว่าพี่ผมมีหลักหมื่นหลักแสนไหมไม่ใช่นะครับน้องๆต้องศึกษากันนิดนึงเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกมีเหรียญเดียวเป็นหมื่นเป็นแสนกันก็ไม่ใช่นะครับคือเราต้องศึกษาทำความเข้าใจนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยในวงการนักสะสมเนี่ยมีราคาซื้อขายจริงๆนะครับยกตัวอย่างเหรียญ5บาทปี43เนี่ยถ้าใครมีแบบเป็นเหรียญถุง100เหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยหรือที่เขาเรียกกันว่าเหรียญถุงไม่ผ่านการแกะไม่ผ่านการใช้ UNC 100เหรียญเนี่ยช่วงนี้ในวงการนักสะสมเขาก็ซื้อขายกันอยู่ที่ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับอยู่ที่ความพอใจของแต่ละฝ่ายนะครับแต่บางคนมีเหรียญเดียวจะมาเอา 3,000 5,000 มันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามกลไกการตลาดกลไกราคานะครับอย่างที่บอกไปอย่างที่เคยสอนไปตลอดนะครับว่าคุณอยากได้เงินเท่าไหร่คุณต้องเอาของหายากมาขายนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณไปคิดเองเออเองว่ามันหายากนะครับบางคนเนี่ยชอบบอกพี่ผมมีเยอะพี่หนูมีเยอะพี่ฉันมีเยอะบางอย่างสิ่งที่เรามีเยอะมันไม่ตรงกับความต้องการตลาดก็เท่านั้นนะครับคืออันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะผมสอนแบบไม่มีกั๊กเลยนะบางคนแบบกั๊กกั๊กบางคนบอกคุณดูสิคุณดูสิคือไม่ใช่นะครับบางอย่างถ้ามีเยอะ แต่ไม่ได้รับความนิยม ก็ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับอย่างบางคนอย่างเงี้ยส่งมาหาผมรูปเดียวส่งมาหาผมรูปเดียวเองนะครับได้เงินแล้วเพราะอะไรเพราะเขาส่งเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อมาไงครับเขาส่งเหรียญที่ผมต้องการเขาส่งเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อผมก็ซื้อมาเท่านั้นเองนะครับแต่บางคนส่งเหรียญที่ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อมาเป็นร้อยเป็นพันเหรียญบางคนส่งมาเป็นปี๊บครับคือ อ่ะใช่คุณมีเป็นปี๊บผมไม่เถียงนะผมไม่เถียงคุณเลยแต่ว่า บางทีเนี่ยมีเยอะแต่สิ่งไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นต้องการ เขาก็ไม่ได้รับซื้อปกติครับผมพูดเลยว่าร้านรับซื้อเหรียญส่วนใหญ่รับซื้อเหรียญหายากราคาแพงทั้งนั้นไม่มีใครรับซื้อเหรียญหาง่ายราคาถูกครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปอ่ะจะเอาเงินหลักหมื่นหลักแสนคุณต้องเอาของหลักหมื่นหลักแสนเข้าไปแลกแต่ของหลักหมื่นหลักแสนบางคนก็จะมาพูดอีกว่าโอ้ยพี่ใครจะมีใครจะมีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมันมีจริงๆนะครับแต่อยู่ที่ว่ามันอยู่กับเราหรือเปล่าหรือมันอยู่กับบ้านคนอื่นนะครับอันนี้ก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับบางคนมีจริงส่งมาขายให้ผมมันก็ได้รับเงินจริงๆนะครับแต่บางคนไม่มีส่งมาแล้วก็มาว่าผมว่าเอ๊ะทำไมผมไม่รับซื้อทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ผมขอถามนิดนึงทำไมคุณไม่ศึกษาคลิปที่ผมสอนไปเพราะที่ผมสอนไปเนี่ยทุกคลิปผมทำด้วยความตั้งใจผมศึกษาหาข้อมูลหาความรู้จากเพื่อนๆพี่ๆนักสะสมจาก หนังสือหลายๆที่นะครับแล้วก็ประสบการณ์ตัวผมเองดังนั้นทุกคลิปที่ผมทำผมทำด้วยความตั้งใจและเจตนาดีนะครับอยากให้คุณเข้ามาดูในคลิปไม่ใช่ว่าดูแค่หน้าปกคลิปแล้วก็มาคอมเมนต์มาด่าผมไม่ใช่นะครับลองศึกษาลองเปิดใจครับวงการนี้ถ้าคุณมีของหายากทุกคนซื้อหมดครับเพียงแต่ของส่วนใหญ่ที่คนส่วนใหญ่มีนะครับ มันเป็นของหาง่ายเท่านั้นเองแต่ว่าของหายากเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณไม่มีนะบางคนก็มีนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะมีหรือเปล่าของหายากมีอยู่จริงครับมีอยู่จริงแน่นอนเลยแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่บ้านเราหรือมันอยู่ที่บ้านคนอื่นเท่านั้นเองนะครับดังนั้นคลิปนี้ก็มาให้ความรู้เหรียญ5บาทปี43ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจข้อมูลข่าวสารหรือความรู้เกี่ยวกับเหรียญเนี่ยก็สามารถติดต่อมาทาง Facebook เมตตามหามงคลได้นะครับทางร้านเรายินดีเผยแพร่ข้อมูลความรู้แล้วก็ ข่าวของวงการเหรียญนะครับทางร้านยินดีเสมอนะครับก็สวัสดีครับ